สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนักศึกษาระดับชั้นอนุบาล 3 อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูบิ๊กค่ะ นางสาวชนนิกานต์ วิถี ฝึกสอนในระดับชั้นอนุบาล 3/2 ค่ะ ห้องคุณครูเมมนัสพรทองตาเต็มค่ะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆ อีกเช่นเคยค่ะ กิจกรรมของคุณครูจะเป็นอะไรนั้น เด็กๆ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ กิจกรรมของคุณครูในวันนี้ก็คือ ประดิษฐ์ของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้แบบนี้นี่เองค่ะ เด็กๆ เด็กๆ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าของเล่นของคุณครูเนี่ยจะเล่นยังไง เดี๋ยวคุณครูจะเล่นให้ดูนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นตัวเหยื่อนะคะคุณครูจะโยนเหยื่อให้เข้าในขวดตรงนี้ ดูนะคะ อุ้ย ไม่ลงค่ะเด็กๆ เด็กๆช่วยคุณลุ้นด้วยนะคะ ลงอย่างนี้แล้วค่ะ เด็กๆ เด็กๆ อยากลองทำเล่นดูแล้วหรือยังคะ แต่ก่อนอื่นเด็กๆ จะต้องเตรียมอุปกรณ์ตามคุณครูก่อนนะคะ อุปกรณ์ของคุณครูก็จะมีดังนี้ค่ะ มีขวดน้ำค่ะเด็กๆ แล้วก็จะมีกาวค่ะ ดินสอค่ะ กรรไกรค่ะ แต่ว่ากรรไกรเนี่ยเด็กๆ จะต้องใช้ด้วยความระมัดระวังเท่านั้นนะคะ แล้วก็คัตเตอร์ค่ะ ส่วนคัตเตอร์นี้เด็กๆ จะต้องใช้ด้วยความระมัดระวังอีกเช่นเคยค่ะ หรือไม่งั้นเด็กๆ อาจจะให้ผู้ปกครองช่วยด้วยก็ได้นะคะ ในการที่จะใช้คัตเตอร์นะคะ แล้วก็จะมีเชือกแบบนี้ค่ะ ฝาขวดน้ำค่ะ แล้วก็สีไม้ค่ะเด็กๆ และก็กระดาษ A4 เพื่อที่เราจะนำไว้วาดรูปตกแต่งของเล่นของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็เด็กๆอาจจะใช้สติกเกอร์ตกแต่งด้วยก็ได้ค่ะ และถ้าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์ครบตามที่คุณครูบอกแล้วนั้น เดี๋ยวเราไปทำของเล่นพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะปาดตรงคอขวดตรงนี้นะคะ โดยใช้คัตเตอร์ค่ะ แต่ขั้นตอนนี้เด็กๆ จะไม่สามารถที่จะทำเองได้นะคะ เด็กๆ จะต้องให้ผู้ปกครองช่วยเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดอันตรายกับเด็กๆได้นะคะ ค่ะ เมื่อเราตัดแล้วเราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวคุณบิ๊กจะใช้กระดาษ A4 ค่ะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เพื่อที่เราเนี่ยจะนำไปพันกับตรงขวดนะคะ แล้วก็วาดรูปตกแต่งขวดให้สวยงามค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้กรรไกรตัดตามรอยที่เราพับเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ค่ะเราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เด็กๆใช้ดินสอและวาดรูปแล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงามได้เลยค่ะ ค่ะเราก็จะได้แบบนี้นะคะ ถ้าเราตกแต่งเสร็จแล้ว จากนั้นค่ะ เด็กๆก็นำทากาวแล้วก็นำมาติดกับขวดแบบนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเด็กๆไม่มีกาวแบบนี้เด็กๆอาจจะใช้เป็นกาวสองหน้าหรือสกอตเทปได้เลยนะคะ นี่ค่ะเด็กๆเราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะตรงที่โล่งๆตรงนี้ครูบิ๊กก็จะใช้สติกเกอร์ติดค่ะ เด็กๆสามารถใช้สติกเกอร์ติดตกแต่งให้สวยงามได้เลยนะคะ ค่ะแล้วเมื่อเราตกแต่งเสร็จแล้วเราจะได้ขวดน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ค่ะจากนั้นค่ะเราจะมาเจาะฝาขวดกันค่ะเพื่อที่เราจะได้ร้อยเชือกใส่ฝาได้นะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆไม่สามารถทำเองได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดอันตรายได้ค่ะเด็กๆอาจจะสามารถให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ ค่ะแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะจากนั้นให้เด็กๆนำเชือกมาร้อยใส่ในรูเลยค่ะ แล้วก็มัดเชือกนะคะเพื่อที่เชือกจะได้ไม่หลุดออกจากฝาค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ทำอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็มัดเหมือนเดิมนะคะเด็กๆเพื่อที่เวลาเราเล่นเนี่ยเชือกจะได้ไม่หลุดออกจากฝาค่ะ แบบนี้ค่ะเราจะได้แบบนี้แล้วนะคะจากนั้นเราจะนำฝามาปิดที่ขวดน้ำแบบนี้ค่ะ เท่านี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วค่ะ เด็กๆก็จะได้ของเล่นไว้เล่นกันแล้วนะคะ และเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปแล้วส่งมาให้คุณครูประจำชั้นดูด้วยนะคะ และกิจกรรมในวันนี้ของคุณครูบิ๊กก็ได้จบลงไปแล้วค่ะ วันนี้คุณครูบิ๊กขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย